สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญถุงยังชีพพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดเชียงราย วันนี้ที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคมศาลากลางจังหวัดหนองคายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำชุดกันหนาวพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดหนองคายโดยมีนายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมมอบชุดกันหนาวพระราชทานในครั้งนี้ด้วย ซึ่งประชาชนต่างรู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีพระเมตตาต่อประสบนิกรผู้ประสบภัยหนาว นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนต่อการดำรงชีวิตในเบื้องต้นแล้วยังเป็นการเยียวยาด้านจิตใจสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยหนาวในครั้งนี้อีกด้วย สำหรับจังหวัดหนองคายมีพื้นที่การปกครอง เก้า อำเภอ หกสิบสอง ตำบล หกร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน ประชากร ห้าแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีความต้องการเครื่องกันหนาวกว่า เก้าหมื่น ราย ที่หอประชุมอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเชิญชุดกันหนาวพระราชทานของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประธานวิทราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มอบให้กับราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจำนวน ห้าร้อย ชุด อำเภอเวียงแก่นได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนทำให้มีอุณหภูมิลดลงและมีลมแรง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้น้อยไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต และในช่วงที่ผ่านมาสภาพความกดอากาศสูงกำลังแรงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้จังหวัดเชียงรายมีอากาศหนาวเย็นลง มีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน และจากผลการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม มีราษฎรผู้ขาดแคลนเครื่องกันหนาวในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายจำนวน หกพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน ประกอบกับในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นมีกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อาทิผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุและเด็กด้อยโอกาสที่จำเป็นต้องมีการดูแลเป็นพิเศษ บางส่วนยังขาดแคลนสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบและขาดแคลนเครื่องกันหนาวจำนวนหลายหมู่บ้าน ในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น อำเภอเวียงแก่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ให้ความช่วยเหลือเช่น มูลนิธิป่อเต็กตึงร่วมกับมูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์จังหวัดเชียงราย บริจาคเครื่องกันหนาวผ่านองค์กรการกุศลภาคเอกชน และการดูแลระบบสุขภาพในเบื้องต้นให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ชุด ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่พระราชทานความช่วยเหลือต่อประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวในครั้งนี้อย่างหาที่สุดมิได้ คณะบุคคลและประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีผู้แทนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนสมาคมองค์กรและโรงเรียนต่างๆนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่สอง บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดสำนักงานใหญ่สมาคมอนุศาสนาจารย์ไทยสมาคมกีฬากาบัดดี้แห่งประเทศไทยสมาคมวิชาชีพช่างผมไทยมูลนิธิยุวทูตความดีในพระราชูปถัมภ์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรี มูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมศิษย์เก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิตและสมาคมศิษย์เก่าการเรียนสวนดุสิตในพระราชูปถัมภ์สถานีตำรวจรถไฟนพวงศ์โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขสมาคมตำรวจตระเวนชายแดนแห่งประเทศไทยห้างหุ้นส่วนจำกัดบัวหลวงคอสเมติกสภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติสภาองค์กรวัฒนธรรมไทยอาเซียนสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษามูลนิธิหลวงพ่อนาคปรกภาษีเจริญสมาคมศิษย์วังหลังวัฒนา มหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครสมาคมศิษย์เก่าทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและนักเรียนเก่าราชินีบนรุ่นที่ สี่สิบสาม ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยขอความร่วมมือเพื่อที่จะเดินทางไปลงนามถวายพระพรให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ